อกดู เธอเป็นใคร มาจากไหนมากินในนี้ มากิน มะม่วงมะม่วงขอบคุณนะคะ ยังเจ้า กำลังจะกินเจ้า กินข้าวหยันน้ำพริกกะคนงามมันจะตึงกินน้ำพริกแล้ววะ คนงามงามต้องงามคู่ความเด่นดี อ้าวลงบ่ได้ สูงไป เออ เมื่อเช้าใสๆ อ่า เขาเรียกอะไรอ่ะ เพาะเนาะ เอื้อนเหรอ เอื้อนหรือเอื่อย พี่ตุ๊กค่ะ สวัสดีค่ะ จากน้องกิ๊กแคทฉันน่ะสิ น้องแคทแฟมิลี่นะคะ พี่พัฒสวัสดีค่ะ พี่พัทรสอนสวัสดีค่ะ จากน้องกิ๊กแคทนะคะ ครูพัทรสอนก็ยำพักเหือก อันที่มันเป็นจีบๆนั่นล่ะ ยำพักเหือก ยำพักเหือกนี่คล้ายๆ เวลาน้ำพริกคล้ายๆกับอัน ซา ซาหยอดมะม่วงเนาะ ซายอดใบมะม่วง ใบมะม่วง สวัสดีค่ะ คุณธาราพารวย คุณธาดาพารวย จากครูภัทรสอนสตอรี่ เอฟ ซี ที พี นะคะ สั่งตรงมาจากสาวจังหวัดน่านนะคะ ฉันน่ะสิ น้องแคทแฟมิลี่พี่เล็ก สวัสดีค่ะ ฉันน่ะสิ หัวเราะทำไม กำลังดูไมค์อยู่ ฮัลโหล ฮัลโหล เมื่อเช้าใส่ใส่ใช้ไปแล้ว ใส่ใส่ร้องเพลงแหล่เมื่อเช้า พอดีนะ ใส่ใส่ ใส่ใส่เขาบอกว่าเขาชอบร้องเพลงที่ยากๆ แม่น ซาใบมะม่วง เจ้า ถ้านึกถึงซาใบไอ้นี่แล้วมันก็เหมือนกับ ซาใบมะม่วงไง นะ พวกอาหารป่านะ โอ้โห พวกนี้ พวกเขานี่กินของดีเด้อ กินของสูงนะ อืม กินของสูง กินของสังคมชั้นสูง ก็คือยอดมะม่วง <laughs> ไอ้ถามกินข้าวกับอะไร ซ่าสูง ซ่าสูง <laughs> ที่ไหนได้ยอดมะม่วง ซ่าสูง ซ่าสูง ขอบคุณนะคะ ทุกๆท่านที่แวะเข้ามา ขอบคุณหลายๆเด้อ ไม่มีไมค์เด้อ บ้าน บ้านหลังนี้ไม่มีไมค์เด้อ น้องตุ๊กว่ายังไง น้องตุ๊กว่า ใครก็ร้องสู้ๆ เก๋ไม่ได้ ร้องจนลืมขึ้นมา ขึ้นไลน์ <laughs> จริงเหรอ อ๋อ น้องแคท มีแต่คนสวย มีคนสวยและรวยมาก อ๋อ <laughs> ของชอบไง ไปไหนต้องเอาไมค์ไปด้วยไง ไมค์ส่วนตัว ไม่งั้นเขาไม่ให้ไมค์อะ บางคนก็ก็ห่วงมากอะเหน็บเอวไว้เลย อยากร้องเพลงก็ได้ร้องเพราะว่ามีไมค์ส่วนตัวไง เหน็บเอวไว้ กลัวคนแย่ง <laughs> ไมค์ส่วนตัว ไมค์ส่วนตัว ไปร้องเพลงนี่นั่นน่ะไอ้หนุ่มดอยเต่ามันเศร้ากระจ๋อย คิดมาคิดไปมันน้อยใจแต่น้อ เราก็นึกว่ามีงานวัดที่ไหนได้ เก๋ร้องเพลง <laughs> เหรอน้องตุ๊กตาวันไหนอ่ะ อืม ฉันน่ะสิสวยและรวยมากอ่ะ มามามา เอาเยอะๆเยอะๆหน่อย ยี่สิบเอ็ดนาทีแล้วแต่แดงกินมะม่วงเดี๋ยวมะม่วงก็หมด อันนี้โล ครึ่งโลนะที่ทำคิดแค่ที่ครึ่งโล ครึ่งโลก็ แปดสิบบาท โลหนึ่งละร้อยหกสิบ เมื่อวานไง เอาเหรอ บ้านน้องเล็กเหรอ ตอนไหนตอนน้องเล็กลงอะเหรอ <laughs> สู่เขาผู้นี่นะ <laughs> เวินเวินเวินจ้ะ <laughs> สู่เขาเออ ม่วนม่วนม่วนงานสันเล่ามันถึงจะนี่แล้วมันถึงม่วนเนาะ มาสิมาลำมากินมะม่วงกันเด้อ มะม่วง มันเงียบเงียบหน้าบ้านอยู่หลังบ้านนี่ อยู่หลังบ้านนี่